อ่าก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครตัวใหม่กันนะครับผม ซึ่งมันคือผู้ชายมันชื่อว่า แอล อี อี อะไรไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ โอเคนะครับ แต่ซึ่งความสามารถก็คือ ไม่ได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดของตนเองนะครับผม ผมว่ามันยังไงมันก็ดีอยู่นะ แต่ได้ดีก็ไม่โดนของเพื่อนเราหรือของฝ่ายตรงข้ามจะดีมากกว่านะ แบบระเบิดทำอะไรไม่ได้อะแบบลดความเสียหายระเบิดก็ได้ มันจะดีกว่านี้นะ โอเคเดี๋ยวเราลองพาตัวนี้ไปยิงกันดีกว่านะ โอเค ตัวใหม่เกะกล่องเลย ซึ่งมันต้องลืมไปว่าต้องซื้อในแพ็กเกจนี้นะ สินค้านี้หมดแล้วผมซื้อแล้ว มันจะให้ ฟาร์มาสลายทหารแล้วก็ระเบิดเจ็ดวัน ฟาร์มาสเจ็ดวัน แล้วก็ชุดเกราะอีกเจ็ดวันนะ โอเคเดี๋ยวเราเล่นฟาร์มาสลายทหารดีกว่า โอเคนะ ชึบชึบเดี๋ยวฟาร์มัสอยู่ไหนเนาะปืนเยอะหายาก นี่ไง ฟาร์มัสเจ็ดวัน โอเคนะ เดี๋ยวเราตัดไปในด่านกันดีกว่านะ โอเคนะครับ เราก็มาถึงกันในด่านกันแล้ว โอเคนะซึ่งมุมกล้องก็อย่างนี้ เหมือนกับตัวอ้วน ธรรมดา เลย ดูดิ โอเคนะ โอเค โอ้ยมันจะเล็กหน่อยนะครับผม ต้องขออภัยด้วย ขนาดใช้ Wi-Fi แล้วนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเออ เดี๋ยวเรามาลองว่ามันจะไม่เสียระเบิดตัวเองนะเดี๋ยวเรามาเล่นกับคนนะ ไม่ใช่เล่นกับ เอ ไอ เดี๋ยวแล้ว เราคว้างระเบิดแล้วก็เราไปยืนตรงนี้ นี่ครับ มันกันระเบิดตัวเอง เห็นไหม ผมว่ามันไม่ มันเอ้ยระเบิดคนคนอื่นโอ้โหไม่กันนะ ถ้ากันระเบิดคนอื่นสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมว่าจะดีกว่านี้นะ มันไม่ค่อยมีประโยชน์ สักเท่าไหร่นะ กันระเบิดตัวเองอะ่ะ ผมว่าถ้ากันระเบิดคนอื่นได้เนี่ย จะดีกว่านี้นะ แต่ก็เอามาเป็นคอลเลกชันได้ <laughs> สะสมไว้สะสมไว้ ได้ถาวรเลยนะ ช่วงนี้อะถ้าไปซื้อหลังจากนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ถาวรหรือเปล่า น่าจะได้แหละ กล่องละพันเพชรอยู่นะ ถ้าราคาปกตินะ นี่ลดราคาไง ก็เหลือหกร้อย ถ้าใครจะซื้อก็ซื้อในตอนนี้เลยนะ มันจะคุ้มกว่า ผมมันจะคุ้มมากเลย ถ้าซื้อตอนนี้ อืม ถ้าก็เติมซื้อได้นะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร เออเดี๋ยว เราไม่รู้ว่าตัวนี้จะมีประสิทธิภาพสักแค่ไหน <laughs> ผมว่ามันก็ น่าเล่นอยู่นะตัวนี้ โอ้ยผมว่าก็ดีนะ ถ้าเพิ่ม มีมีหลากหลาย skill เนี่ยผมว่าจะดีกว่านี้นะ นี่มีไม่กี่ skill มี skill เดียวเองอ่ะ มัน ยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ แบบมีเพิ่มกระสุนเพิ่มความแรงของกระสุนสักห้าหรือสองเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีนะ หรือวิ่งไวสักห้าเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ก็ได้นะ ผมว่าก็ใช้ได้อยู่ แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันก็คงจะอัปเดตมาเองแหละ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะ จะได้หลากหลาย ผมว่า น่าจะหลากหลาย <laughs> มันจะได้แบบยังไงเออ มีหลาย skill ไง แบบยิงแรงขึ้นวิ่งเร็วแบบเนี้ย มัน ล่อตาล่อใจให้ซื้อแน่นอนเลยแบบนั้น ถ้าทำแบบนั้นนะ ผมว่าจะเจ็บมากเลย ถ้ามี skill แบบนั้นนะ skill ขว้างระเบิดตัวเองเนี่ย จะเอาไปทำไม ซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยจะจำเป็นนักเท่าไหร่นะ ถึงยังไงระเบิดเราก็ขว้างใส่คนอื่นอยู่แล้ว มันไม่ค่อยไปโดนตัวเองเท่าไหร่หรอก แทบจะไม่จำเป็นที่ได้ซ้ำเลยเนี่ย แต่เอาเถอะ <laughs> ยังไงก็ ถ้าใครอยากจะซื้อก็ ซื้อด้วยความเท่ มันเท่ดีผมว่า แต่ตัวผมชอบตัวนี้นะ ชอบกว่าตัวผู้หญิงอีก ผมว่ามันเท่นะ สำหรับผมอะ ถ้ามันเหล็กก็ขออภัยด้วยนะ เนี่ย โอเคนะ ผมว่าก็ดีนะตัวเนี้ย แต่ พรุ่งนี้หรือเปล่าว่าจะมีปืนอัปเดตมาใหม่นะ ผมไม่ค่อยแน่ใจ น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละ โอเคนะ เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม บายครับ